เป็นยังไงบ้างครับ เสียงดนตรีเพราะๆที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนสงสัยไหมครับว่าทำไมเครื่องดนตรีทั้งสองถึงให้เสียงที่เรารู้สึกฟังแล้วแตกต่างกัน ทั้งที่ตัวโน้ตโดเรมีฟาซอลที่ใช้เล่นก็เป็นตัวโน้ตพวกเดียวกัน วันนี้เราจะมาใช้ฟิสิกส์เพื่อเจาะลึกเบื้องหลังว่าอะไรที่ทำให้เครื่องดนตรีทั้งสองชนิดนี้ให้ความรู้สึกที่มีเสียงต่างกัน เสียงจากการเคาะส้อมเสียงที่มีคุณภาพจะให้เสียงที่มีความถี่เดียว โดยมีลักษณะรูปคลื่นดังตัวอย่างนี้ ซึ่งเป็นคลื่นรูปไซน์ที่มีความถี่เดียว เราสามารถทราบความถี่ของเสียงนี้ได้โดยใช้โปรแกรมวิเคราะห์เสียง ซึ่งจะแสดงสเปกตรัมความถี่ของเสียง จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าเสียงจากส้อมเสียงมีความถี่ประมาณ 440 เฮิรตซ์ แต่โดยทั่วไปแล้วเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูด หรือเสียงจากเครื่องดนตรี มักมีหลายความถี่ โดยจะมีความถี่มูลฐานค่าหนึ่ง และความถี่ที่เป็นจำนวนเท่าของความถี่มูลฐานนั้น หรือที่เรียกว่าฮาร์มอนิกรวมอยู่ด้วย โดยความเข้มของแต่ละฮาร์มอนิกจะแตกต่างกันไป ลักษณะเช่นนี้เองที่ทำให้เครื่องดนตรีแต่ละชนิด มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง หรือที่เรียกกันในวิชาฟิสิกส์ว่ามีคุณภาพเสียงที่แตกต่างกัน คุณภาพเสียงในความหมายนี้ จึงไม่ได้หมายถึงการฟังแล้วเพราะหรือไม่เพราะ แต่หมายถึงการที่แหล่งกำเนิดเสียง เช่น เครื่องดนตรีต่างๆ เล่นตัวโน้ตตัวเดียวกัน แต่มีสเปกตรัมของเสียงที่แตกต่างกัน เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เราจะมาลองศึกษาเสียงจากเครื่องดนตรีทั้งสอง โดยเล่นเพียงตัวโน้ตตัวเดียวนะครับ ที่มีความถี่เท่ากัน แล้วดูว่าลักษณะที่เห็นแตกต่างกันอย่างไร ลองสังเกตสเปกตรัมความถี่เสียงของตัวโน้ตแต่ละตัวจากการเป่าขลุ่ยดูนะครับ โดยสังเกตความถี่มูลฐาน ซึ่งโดยทั่วไปจะเป็นความถี่ที่มีความเข้มมากที่สุด และความถี่ฮาร์มอนิกต่างๆ ว่าเป็นอย่างไร มีความเข้มเท่ากันหรือไม่ เราจะเรียกความถี่มูลฐานว่าเป็นฮาร์มอนิกที่ 1 ส่วนฮาร์มอนิกที่ 2 จะมีความถี่เป็น 2 เท่าของความถี่มูลฐาน ฮาร์มอนิกที่ 3 ก็จะมีความถี่เป็น 3 เท่าของความถี่มูลฐาน และฮาร์มอนิกที่ n ก็จะมีความถี่เป็น n เท่าของความถี่มูลฐาน ทีนี้เราลองมาดูสเปกตรัมความถี่ของเสียงจากกีตาร์ที่เล่นตัวโน้ตเดียวกันดูบ้างนะครับ พอจะบอกความแตกต่างได้ไหมครับ เราลองมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยดีกว่า คงเห็นแล้วนะครับว่าแม้ขลุ่ยและกีตาร์จะเล่นโน้ตตัวเดียวกัน แต่ก็มีความเข้มของแต่ละฮาร์มอนิกที่แตกต่างกัน ที่เราเรียกว่ามีคุณภาพเสียงแตกต่างกันยังไงครับ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เราได้ยินเสียงขลุ่ยแตกต่างไปจากเสียงของกีตาร์ เทคนิคที่เราใช้วิเคราะห์ว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นประกอบด้วยความถี่อะไรบ้าง ก็คือการวิเคราะห์ฟูเรียร์ นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส J.B. ฟูเรีย ได้เสนอทฤษฎีที่ว่าการสั่นใดๆที่มีลักษณะเป็นคาบ ไม่ว่าจะซับซ้อนเพียงใด สามารถแทนได้ด้วยอนุกรมการสั่นแบบฮาร์มอนิกอย่างง่าย ที่มีแอมพลิจูดและจำนวนความถี่ฮาร์มอนิกที่เหมาะสม ดังสมการต่อไปนี้ เราลองมาดูตัวอย่างคลื่นรูปฟันเลื่อยกันดูนะครับ เมื่อดูสเปกตรัมของความถี่ จะเห็นว่าประกอบด้วยความถี่ต่างๆ และความเข้มต่างๆ โดยความถี่มูลฐานมีค่าเท่ากับ 100 เฮิรตซ์ และความถี่ฮาร์มอนิก ที่ 2 ที่ 3 ก็จะเป็น 200 300 ตามลำดับนะครับ ถ้าเราให้ f1 แทนคลื่นที่มีความถี่มูลฐานเท่ากับ f และมีแอมพลิจูดเป็น a1 f2 แทนคลื่นของฮาร์โมนิกที่ 2 หรือคลื่นที่มีความถี่เป็น 2 เท่าของความถี่มูลฐานหรือ 2f และมีแอมพลิจูด a2 เท่ากับ a1 ส่วน 2 f3 แทนคลื่นของฮาร์โมนิกที่ 3 หรือที่มีความถี่เท่ากับ 3f และมีแอมพลิจูดเป็น a3 เท่ากับ a1 ส่วน 3 เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เราลองมาดูกันครับ ถ้าเราเอาฟังก์ชันคลื่นเหล่านี้มาบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้คลื่นที่เป็นรูปฟันเลื่อยหรือไม่ โดยจะใช้ความถี่มูลฐานเป็น 100 เฮิรตซ์ และแอมพลิจูด เริ่มต้นเป็น 1 ส่วนพาย ถ้าเรามีแต่ฟังก์ชัน f1 ก็จะได้คลื่นหน้าตาดังนี้ แต่ถ้าเราเพิ่ม ฟังก์ชัน f2 เข้าไปด้วย หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปดังภาพ และเมื่อเรารวม f3 เข้าไปด้วยแล้ว ก็จะมีหน้าตาเป็นรูปสามเหลี่ยมมากขึ้น และเมื่อรวมจนถึง f10 ก็จะใกล้เคียงกับรูปฟันเลื่อยมากขึ้น และเมื่อเราเพิ่มจำนวนฮาร์โมนิกให้มากขึ้นไปอีก คลื่นที่ได้ก็จะยิ่งใกล้เคียงคลื่นรูปฟันเลื่อยที่เราต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเราสามารถสร้างคลื่นรูปฟันเลื่อยได้จากคลื่นรูปไซน์ที่มีจำนวนฮาร์โมนิกและแอมพลิจูดที่เหมาะสมตามที่ฟูเรียได้เสนอไว้ ในทางปฏิบัติ เราจะให้เสียงที่เราต้องการวิเคราะห์นั้นผ่านเซ็นเซอร์ แล้วใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เขียนขึ้น โดยใช้หลักการของการวิเคราะห์ฟูเรีย เพื่อบอกว่าเสียงนั้นประกอบด้วยความถี่อะไรบ้าง และมีความเข้มสัมพัทธ์กันเท่าใด ทีนี้เราลองมาดูเสียงพูดของคนเราดูบ้างครับ
อา อา
มี
มี
จะเห็นเช่นกันว่า แม้จะพูดคำเดียวกัน แต่ก็มีคุณภาพเสียงที่แตกต่างกัน ดังนั้นเสียงของคนแต่ละคนก็เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว ในทำนองเดียวกับเสียงขลุ่ยหรือเสียงกีตาร์ ดังนั้นถ้าเราทราบลักษณะเฉพาะของเสียงของแต่ละคน เราก็จะสามารถใช้เสียงของบุคคลนั้นในการระบุตัวตนได้ เช่น การใช้เสียงพูดเป็นรหัสนิรภัย หรือในงานด้านนิติวิทยาศาสตร์ เป็นต้น ในวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เทคนิคการวิเคราะห์ฟูเรียร์ ซึ่งทำให้นักเรียนได้ทราบว่า เสียงจากเครื่องดนตรี2ชนิด แม้จะเล่นตัวโน้ตตัวเดียวกัน ก็ให้คุณภาพเสียงหรือลักษณะที่แตกต่างกัน เทคนิคนี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับในงานนิติวิทยาศาสตร์ ที่ใช้ในการระบุตัวบุคคลกับเสียง เนื่องจากสามารถที่จะวิเคราะห์เสียงของแต่ละคนเป็นรายละเอียดได้ ฉะนั้นครั้งต่อไปถ้านักเรียนคิดว่าจะโกหกแล้วก็ คิดดูใหม่นะครับ เพราะฟิสิกส์จับคุณได้แน่ๆ